แล้วสักพักก็จะแบบไม่ไม่หนาว
โอ้ยสีน้ำเข้าหน้าตัวเองเหรอ
เข้าหน้าตัวเองเหรอ
ไม่ไปแล้ว
ฮะ
ไหนจริงๆโชว์หมุนตัวสิ
เหมือนตัวเหมือนตัว
อันแน่แน่อันแน่แน่
เออเก่ง
โอ้โชว์หมุนตัวโชว์หมุนตัว
เก่งเออเก่งจริงเก่งนะ โอ้จริงเก่งจังเลย
อ่าถีบขาลูกถีบขาจะได้ตัวสูงสูงยาวๆ
ขอการดูดีกว่า
หมุน จะแกะไปไหนล่ะถ้าแกะนี่เดี๋ยวลอยตัวไม่ได้นะจริงน้ำมันลึก
มันคงยากอยากไม่อยากมีห่วง
นอนอย่างนี้เลยนอนเลยนอนเลย
โดยนิดนึงนี่เกือบได้
โอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วจริงๆหลับแล้วยังไง
แม่เอา
เออลอยตัวเลยลอยตัวนอนไปเลย
โอ้ยหลับแล้วจริงๆหลับแล้ว
นอนไปเลยนอนไปเลย
กระแดะจริงๆ ไหนจริงๆมองกล้องสิ
ไม่ขึ้นนะแม่
มองกล้องมองกล้องแม่ก่อนมองกล้องแม่ก่อนแม่หนิงไปคุยกับแม่หนิงไหม
แม่ไม่ขึ้นขึ้นไม่ได้
เอ้ย วันน้ำใส่ให้กูอ่ะฮะวันน้ำใส่ให้กูอ่ะ ฮะ
พี่ไปตรงนู้นเลยทาง
อันนี้ว่ายมาตรงนี้ครับ
เอาเอาไปไปไปใกล้ๆแม่นี่
ว่ายมาแล้วครับ
แป๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกาะเกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อน
อ่า
ตีขาตีขาปล่อยเลยปล่อย พี่ปล่อยเลย ไม่เป็นไร
ฮะ
ตอนนั้นที่หนูไปถูก
ไม่ไหวแล้วเหรอ
มันปวดขาปวดแขนมั้งเอาออกจากห่วงมั้ง